สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะวันนี้เวลา 15:37 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปทรงวางพวงมาลาณพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวณลานพระราชวังดุสิตในโอกาสนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาและพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์โดยเสด็จในการนี้ด้วยวันที่ 23 ตุลาคมเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 หรือพระปิยมหาราชที่ปวงชนชาวไทยเคารพเทิดทูนโดยทรงเป็นผู้นำพัฒนาประเทศให้เจริญรุ่งเรืองทัดเทียมนานาอารยประเทศทรงเลิกทาสและเสด็จประพาสต่างประเทศเพื่อทรงเจริญสัมพันธไมตรีทำให้นานาประเทศรู้จักประเทศไทยมากขึ้นและเมื่อปี 2546 ซึ่งเป็นวันพระบรมราชสมภพครบ 150 ปีองค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโกประกาศยกย่องให้ทรงเป็นบุคคลสำคัญระดับโลกทรงมีคุณูปการดีเด่นถึง 6 สาขาคือด้านการศึกษาวัฒนธรรมสังคมศาสตร์มนุษยวิทยาการพัฒนาสังคมและการสื่อสารมวลชน จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุปทานเนื่องในวันปิยมหาราชณพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยในพระบรมมหาราชวังทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการและเครื่องราชสักการะกราบถวายบังคมพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถและสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอัยยิกาเจ้าซึ่งประดิษฐานที่พระแท่นนภปดลมหาเศวตฉัตรพระสงฆ์สวดพระพุทธมนต์พระราชาคณะถวายศีลและถวายพระธรรมเทศนากันหนึ่งจบ จากนั้นทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมบูชากันเทศส่งทอดพระไตรและในวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ประชาชนเข้าถวายบังคมสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชที่ปราสาทพระเทพบิดรด้วย วันนี้เวลา 17:51 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์คลินิกเกียรติคุณนายแพทย์สุพัฒน์วานิชการเลขาธิการมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์นำคณะกรรมการรางวัลนานาชาติมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์และคู่สมรสเฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสที่เดินทางมาประชุมคณะกรรมการรางวัลนานาชาติเพื่อพิจารณาตัดสินผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปี 2556 ในโอกาสนี้พระราชทานเลี้ยงอาหารค่ำแก่คณะผู้เข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย วันนี้เวลา 8:20 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จไปอาคารเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาบรมราชินีนาถโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนส่งงานวิสัญญีสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์หน่วยศัลยกรรมของโรงพยาบาลในการวางยาสลบสุนัขทรงเลี้ยงพันธุ์เยอรมันเชพเพิร์ดชื่อคุณราเบลเพศผู้อายุ 6 ปีเข้ารับการผ่าตัดทำหมันเนื่องจากมีปัญหาต่อมลูกหมากโตซึ่งเป็นโรคที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเมื่อสุนัขมีอายุมากขึ้นสุนัข80%ที่มีอายุเกิน 5 ปีขึ้นไปและยังไม่ทำหมันมักพบว่าเป็นโรคต่อมลูกหมากโตการรักษาทำได้ 2 วิธีคือการรักษาทางยาและการทำหมันสุนัขที่ทำหมันแล้วต่อมลูกหมากจะฝ่อไปและไม่เป็นโรคนี้ในการนี้ทรงวางยาสลบด้วยการฉีดยาสลบเข้าหลอดเลือดและคงภาวะการสลบด้วยการดมยาสลบทรงใช้เทคนิคการฉีดยาชาเข้าที่อัณฑะของสัตว์ป่วยเพื่อลดความเจ็บปวดในระหว่างการผ่าตัดตลอดจนทรงเฝ้าติดตามสัญญาณชีพตลอดระยะเวลาการผ่าตัดกระทั่งเสร็จสิ้นกระบวนการและสัตว์ป่วยฟื้นเป็นปกติดี แถลงการโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยเรื่องพระอาการประชวรของสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกขณะประทับณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยฉบับที่ 7วันนี้คณะแพทย์ผู้ถวายการรักษารายงานว่าสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกมีพระอาการโดยรวมทรงตัวระดับความดันพระโลหิตอยู่ในเกณฑ์ต่ำคณะแพทย์ยังคงถวายพระโอสถปฏิชีวนะและพระโอสถเพิ่มความดันพระโลหิตทั้งนี้คณะแพทย์และพยาบาลได้เฝ้าถวายการตรวจและติดตามการรักษาอย่างใกล้ชิดและต่อเนื่องตลอด 24 ชั่วโมงจึงประกาศมาเพื่อทราบโดยทั่วกันโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย 23 ตุลาคม พุทธศักราช 2556 วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเรือเอกชุมพลปัจจุสานนท์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปวางพวงมาลาถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวณป้อมพระจุลจอมเกล้าอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการเนื่องในวันปิยมหาราชประจำปี 2556 เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงพัฒนาและสร้างความเป็นปึกแผ่นมั่นคงแก่ชาติบ้านเมือง ป้อมพระจุลจอมเกล้าสร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อป้องกันการรุกรานจากเรือรบของต่างชาติ ต่อมาในปี 2535 กองทัพเรือและภาคเอกชน ได้ร่วมกันสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวขึ้น เพื่อน้อมรำลึกถึงพระเกียรติคุณและพระมหากรุณาธิคุณ จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ